เพื่อนๆรู้จักเพลงเหล่านี้กันหรือเปล่าล่ะ
Habibi.
Parado no bailão.
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my
แล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าจริงๆแล้วเพลงทั้งหมดที่กล่าวไปไม่ได้มาจากประเทศที่เพื่อนๆคิด แล้วเพลงเหล่านั้นมันจะมาจากประเทศไหนกันแน่ งั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบ เพลงไวรัลในแต่ละประเทศที่คุณต้องตะลึงอย่างแน่นอน อี พี หนึ่ง อยากให้ เอส พี วาย ทำ episode ที่สอง ก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาด้วยล่ะ เผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ประเทศสวีเดน Habibi จาก Ricky Rich
Hon är farlig, helt olaglig, en riktig galning, Habibi.
เพลงฮิตเพลงดังในโลกออนไลน์ที่แอดเชื่อว่าถ้าใครหลายๆคนเลื่อนฟีด TikTok ก็น่าจะเจอเพลงนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเพลงนี้หลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มาจากประเทศสวีเดน ในเนื้อเพลงก็เป็นภาษาสวีดิช ซึ่งก็จะมีภาษาอาหรับอยู่บ้าง นั่นก็คือ Habibi ที่แปลว่าที่รัก ซึ่งศิลปินอย่าง Ricky Rich เป็นแรปเปอร์ชาวสวีเดน อัลจีเรีย ที่อาศัยอยู่ในวัชเตลาชในประเทศสวีเดน
Hon är farlig, helt olaglig, en riktig galning.
จริงๆแล้วเพลงนี้ก็มีหลายเวอร์ชันมากๆ เวอร์ชันที่ฮิตหน่อยๆนั่นก็คือ ดี เจ Kimio
Vetëm ty t'kam, Habibi.
สอง สหรัฐอเมริกา Bloody Mary จาก Lady Gaga
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head.
Wednesday เป็นหนึ่งในซีรีส์ยอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธความน่ารักแบบสยดสยองของเจนน่าออร์เตกา นางเอกในเรื่องได้ ซึ่งนอกจากซีรีส์นี้จะแจ้งเกิดแล้วอีกหนึ่งกระแสนั่นก็คือเพลง Bloody Melody ของ Lady Gaga ถึงแม้ว่า original เพลงนี้จะปล่อยออกมาเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว แต่เมื่อมันกลับมาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้กลับฮิตเป็นไวรัลมากๆเลยแหละ ซึ่งเวอร์ชัน original ก็มียอดวิวกว่า หกสิบสอง ล้านวิว ส่วนเวอร์ชัน Remix ของ Wednesday ก็มียอดวิวมากกว่า หกสิบ ล้านวิวเลยทีเดียว สุดยอดจริงๆ
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my Dance together, forgive him before he's dead.
สาม ประเทศอังกฤษ As It Was Harry Styles
You know it's not the same as it was in this world.
เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของ Harry Styles ที่กวาดยอดวิว และรางวัลอย่างมากมายเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ทาง Entertainment Weekly ยังจัดอันดับ สิบ อันดับเพลงที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง และอันดับหนึ่งก็เป็น As It Was ของ Harry Styles นี่แหละ นอกจากนี้ยอดวิวใน YouTube ก็กวาดไปกว่า สี่ร้อยสิบเก้า ล้านครั้ง
No, it's not the same as it was in this world.
สี่ ประเทศเม็กซิโก Uno, dos, tres จากโซเฟีย เรเยส
Más. Okay. Hola, ¿cómo tal? Tal?
เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่โด่งดังมากๆ ใครที่สิงอยู่ในโลกออนไลน์ต้องรู้จักเพลงนี้อย่างแน่นอน ซึ่งโซเฟีย เรเยสก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลงหญิงชาวเม็กซิกัน และเพลงนี้ก็กวาดยอดวิวไปกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านวิวไปเลยทีเดียว
Oh, un, dos, tres, un, dos, tres. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime.
ห้า บราซิล Parado no Bailão
Parado no bailão. Oi, no bailão.
ย้อนกลับไปในช่วงบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ใครที่ตามเชียร์ทีมบราซิลอยู่ หรือเนย์มาร์อยู่ ก็จะคุ้นหูคุ้นตากับเพลงนี้เป็นอย่างดี ซึ่งเวอร์ชัน original นั้นอัปโหลดไว้เมื่อปี สองพันสิบแปด ในเนื้อเพลงก็จะกล่าวประมาณว่า เขาน่ะจะอยู่ที่งานปาร์ตี้เต้นรำกับสาวๆ สาวๆก็ทำท่ายั่วยวน ซึ่งเพลงนี้มันฮิตฮอตมากๆกับท่าเต้นของเนย์มาร์
Parado no bailão. Oi, no bailão. Ela culpou.
Vai.
Parado no bailão, ela com o popozão e o popozão no chão. <laughs>
Aí, só alegria hoje.
Eu parado no bailão, no bailão, ela com o popô.
หก ประเทศมาลี กับเพลง คูเปนิส ของอายะ นากามูระ
Trop tard, je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines.
ซึ่งผลงานเพลงนี้มาจากประเทศมาลี เนื้อร้องเป็นภาษาฝรั่งเศส สำหรับคนที่เรียนประวัติศาสตร์มาก็น่าจะรู้ว่าสาธารณรัฐมาลี ครั้งหนึ่งเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เพลงนี้ก็เลยกลายมาเป็นภาษาฝรั่งเศส โดยในเนื้อร้องเขาก็จะกล่าวถึงหญิงคนหนึ่งที่มีความมั่นอกมั่นใจ กล้าที่จะปฏิเสธผู้ชาย หรือเรียกง่ายๆสั้นๆนั่นก็คือ ตัวแม่จะแคร์เพื่อจึงทำให้เพลงนี้กวาดยอดวิวไปกว่า สี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านครั้ง
Bom, bom, bombarder. Tu veux bombarder. Bom.
เจ็ด ประเทศญี่ปุ่น คาวาคุเตะกุเมง
私が私のことを愛して何が
เป็นผลงานเพลงที่โด่งดังมากๆ พร้อมกับฟิลเตอร์ เอ ไอ มังงะที่หลายคนเล่นในโลกโซเชียลมีเดียนั่นแหละ ที่เปลี่ยนจากรูปตัวเองเป็นรูปตัวการ์ตูน ซึ่งบางคนก็เปลี่ยนจากรูปตัวเองเป็นรูปการ์ตูน แต่บางคู่เนี่ยเปลี่ยนจากรูปตัวเองเป็นรูปน้องหมาน้องแมว หรือมากกว่านั้น เอ ไอ มันเปลี่ยนรูปของเพื่อนๆเป็นรูปอย่างที่ว่าก็ได้ด้วยนะ ซึ่งถ้าแปลเพลงนี้ตรงๆตัวแล้วล่ะก็ก็จะหมายความว่าขอโทษนะที่ทำตัวน่ารักนะและก็กวาดยอดวิวไปกว่า สิบเก้า ล้านครั้ง
悪いのシートでしょうか、痛いだとか変わってるとか届きません。
แปด ประเทศเดนมาร์ก เพลง Seven Years ของ Lukas Graham
Once I was seven years old.
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า บทเพลง Seven Years ของ Lukas Graham ได้ถูกปล่อยออกมา เหมือนว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสอนใจ ซึ่งเนื้อเพลงก็เล่าตั้งแต่สมัยเจ็ดขวบไปจนถึงสมัยบั้นปลายของชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วเราก็หนีความจริงของสัจธรรมไม่พ้นจริงๆ เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่หลายคนชื่นชอบมากๆ กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านครั้ง
My children come and visit once or twice a month. Soon I'll be sixty years old. Will I?
เก้า ประเทศฝรั่งเศส อาร์ซีบัสลาวินดา จากอินเดล่า
Ce qu'il est. Ainsi va la vida, ainsi va la vida, ainsi va la vida.
เป็นผลงานเพลงสุดฮิตในโลกโซเชียลมีเดียอีกแล้วแหละ ที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสไวรัลมากๆ เป็นเพลงที่ฟังดูแล้วมีพลังสุดๆ ซึ่งอิเดล่าก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงมากๆ และเพลงของเธอก็โด่งดังอยู่หลายเพลงเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น
Dernière danse.
Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse.
Love Story.
Bougie peut illuminer la nuit.
สิบ ประเทศนอร์เวย์ Runaway จาก Aurora
And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows.
Aurora เป็นนักร้องนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์เพลงชาวนอร์เวย์ที่เธอเริ่มเขียนเพลงมาตั้งแต่อายุ หก ขวบแล้วแหละ จากนั้นเพลงของเธอก็ถูกปล่อยทางโลกโซเชียลมีเดียกลายเป็นที่นิยมในนอร์เวย์ และปัจจุบันก็กลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลก และผลงานที่โด่งดังของเธออีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือ Into the Unknown จากภาพยนตร์เรื่อง Frozen สอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเพลงที่เป็นไวรัลต่างๆ ไม่ใช่เพลงที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพียงอย่างเดียว เรียกได้ว่าก็ไขข้อข้องใจไปให้เพื่อนๆแล้วแหละ และเพื่อนๆอยากให้ เอส พี วาย ทำ episode ที่สอง episode ที่สาม หรืออยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆ ให้ เอส พี วาย ได้เห็นด้วยล่ะ เพื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ และอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ